ร้านนี้น่ากินมากเลยนะครับ อยู่ใกล้ๆโลตัสเชียงของนะครับ แห่นี่มีน้ำเงี้ยวนะครับ มีเงี้ยวมีน้ำยาป่ากะทิหมดแล้วมาไม่ทันนะครับ วางไงลูก
วางนี่นะ
มีเขียวหวาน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 
ฝนตกฝนตก
ฮะ ฝนตกที่ไหน <laughs> ไตปลานะครับ
น้ำตกก็ได้
และก็ข้าวมันไก่นะครับข้าวมันไก่ ร้านอยู่ติดโลตัสเชียงของเลยนะครับ ดูนี่ของน่ากินไหม ดูน่ากินไหมน่ากินไหมน่ากินไหมตีนไก่เต็มเต็มตีนไก่เต็มเต็ม ร้านอยู่ติดถนนใหญ่นะครับ วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนมากๆเลยนะฮะ นั่งแบบห้อยขากินก็ได้นะครับ
ก็ถ้าเข้าไหน
น้ำส้มเหรอครับอยู่ในถังลูก ร้านนี้ค่อนข้างมีเมนูค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับขนมจีน นะครับ แล้วก็ข้าวนะครับ อากาศร้อนเขามีน้ำระบายด้วยนะครับ น้ำระบาย อ่ะกินข้าวก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวต้องเดินทางไกลเข้าเมืองกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่า จะได้ไปต่อหรือจะกลับมานี่อีกรอบหนึ่งนะครับ อากาศร้านก็คึกคักนะครับ
เขียวหวานหนึ่ง ป่าหนึ่งก็ได้
วันนี้ก็ข้าวมันไก่เช้าข้าวมันไก่เที่ยงนะครับ หน้าเป็นเหงื่อไปหมดแล้วครับ
เหงื่อแตกหมดแล้ว